กล่าวหาว่ากระทำความผิดตกเป็นผู้ต้องหาก็หมายความว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา ว่า กระทำความผิดในฐานความผิดในข้อหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมฮะ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบริโชติออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนหลังจากที่มีพี่น้องประชาชนส่งข้อความเข้ามา ให้ช่วยพูดในประเด็นเรื่องกรณีตกเป็นผู้ต้องหา ว่าเราจะให้การดีหรือไม่ให้การดีในชั้นตำรวจ หรือจะไปให้การในชั้นศาล หรือว่าเราจะให้การในชั้นตำรวจเพื่อพิสูจน์ข้อกล่าวหา แน่นอนครับเป็นสิทธิ์ครับเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมในกรณีที่ ผู้ใดถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดตกเป็นผู้ต้องหาก็หมายความว่าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา ว่า กระทำความผิดในฐานความผิดในข้อหาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าว่าคุณทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์ ทอดทิ้งศพอำพรางศพนะว่าคุณจะให้การปฏิเสธหรือไม่อย่างไร คำให้การของคุณก็เป็นกรณีสามารถใช้ไปยืนยันในชั้นศาลได้ด้วย ถ้าคุณให้การตำรวจก็จะสอบสวนของคุณและคุณมีพยานหลักฐานตัวไหนที่จะ มาอ้างอิงหักล้าง ในชั้นสอบสวนก็ได้แน่นอนครับตำรวจเขาก็จะบอกว่าพฤติการของคุณนั้นมี กรณีเข้าข่ายความผิด นะเชื่อว่าน่าจะได้กระทำความผิดทางอาญาโดยมีพฤติการกล่าวหาว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะฮะจบ ถ้วนกระบวนความ แล้วก็ทำบันทึกแจ้งข้อกล่าวหาให้คุณรับทราบก็พิมพ์ลายนิ้วมือตกเป็นผู้ต้องหาทันที ประเด็นว่าคุณจะให้การแก้ข้อกล่าวหาในชั้นสอบสวนไหมหรือจะให้การ ขอให้การปฏิเสธตลอดข้อหาแล้วขอให้การในชั้นศาล แน่นอนครับมันมีสองประเด็น ประเด็นแรกถ้าหากตัวเรามั่นใจในความบริสุทธิ์ของเราเขากล่าวหาว่าเรากระทำความผิด แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้กระทำความผิด นะฮะกล่าวหาว่าผมพรากผู้เยาว์กล่าวหาว่าผมทอดทิ้งเด็กกล่าวหาว่าผมอำพรางศพผมไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำดังนั้นเป็นหน้าที่ของคุณบอกว่าอ้าวคุณปฏิเสธใช่ไหมใช่คุณมีรายละเอียดไหมที่เขากล่าวหาคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีรายละเอียดมาหักล้างไหมผมมีครับมีก็ให้รายละเอียดวันเวลาเกิดเหตุข้าพเจ้าเดินทางไปไหนเริ่มตั้งแต่นะครับตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ไปไหน แล้วก็ออกจากแปรงฟันแล้วทำอะไร นะจนถึงช่วงไหนเวลาไหนอธิบายได้หมด แล้วก็บอกได้ว่าช่วงเจ็ดโมงใครเห็นเราแปดโมงใครเห็นเราเก้าโมงใครเห็นเราสิบโมงใครเห็นสิบเอ็ดโมงใครเห็น ก็มีบุคคลดังกล่าวอ้างชื่อสกุลเป็นพยานบุคคลได้ อ้างถึงฐานที่อยู่ว่าเราไม่ได้ทำความผิดตามข้อกล่าวหา หลังจากเราให้การเสร็จเราก็ยืนยันว่าข้อที่จริงกล่าวเป็นความจริงและประสงค์นะขอให้สอบพยานบุคคล ก็คือบุคคลที่เราอ้างถึงไงครับ ว่าเจ็ดโมงตื่นเช้ามาแปรงฟันใครเห็นเราแปรงฟันภรรยาเราเอาภรรยามาเบิกความเอามาให้การ นะแปรงฟันเสร็จ กินข้าว อาจกินข้าวที่ข้าวมันไก่หน้าหมู่บ้านก็เอาแม่ค้ามาให้การ กินข้าวมันไก่เสร็จไปไหน ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก็เอาคนขายลอตเตอรี่มานะหรือไปซื้อผลไม้ไปเติมน้ำมันไปเติมลมรถหรือไปเจอพระ สิ่งพวกนี้นั่นคือพยานบุคคล ที่เราอ้างถึงว่าเรานั้นไม่ได้กระทำความผิดในกรณีพรากผู้เยาว์ นะเอาเด็กไป แล้วก็เอาเด็กไปทอดทิ้งหรืออำพรางศพต่างๆนานาคือเราหักล้างเขาในชั้น สอบสวนเลย และประสงค์อีกว่าไอ้กรณีที่ทางผู้กล่าวหามากล่าวหาผมว่ากระทำความผิดนั้นผมว่าเป็นการกลั่นแกล้งผม ผมเชื่อได้เกินว่าเป็นการมโนนะมโนคิดไปเองว่าผมกระทำความผิด ดังนั้นผมขอให้สอบพยานคนกลาง ในกรณีข้อกล่าวหาของผู้กล่าวหานั้นไม่น่าจะเป็นจริง ไม่น่าเชื่อถือ ผมขอให้สอบใครครับ นายกนายขอนายงอในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ตำรวจก็มีหน้าที่ไปสอบออกหมายเรียกไปสอบนะฮะให้ผู้เชี่ยวชาญที่เราอ้างถึงนั้นมาสอบในฐานะพยานคนกลาง ไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนเป็นเรื่องหลักวิชาการอย่างกรณีเครื่องจับเท็จนะฮะ เราก็ มั่นใจไหมว่าเราไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วเราไม่ได้ตอบข้อซักถามในเป็นกรณีพิรุธเราต้องการให้สอบใครเข้ามาสอบสอบเสร็จปุ๊บนะฮะตำรวจก็ จะมี หลักการในการพิจารณาสำนวนในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าฝ่ายกล่าวหาบอกว่าเนี่ยเขาไปพรากเด็กเขาไปทอดทิ้งเด็กเขาไปอำพรางศพโดยคุณมีหลักฐานเท่านี้ แต่ฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาโอ้โหมีหลักฐานเยอะแยะเลย ยืนยันได้นะว่าไม่ได้ ไปกระทำความผิดตามที่คุณกล่าวหาตำรวจซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนก็ชั่งน้ำหนักว่าพยานฝ่ายกล่าวหากับฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาน้ำหนักใครดีกว่ากันเห็นไหมฮะถ้าตำรวจเชื่อว่าโอ้การแก้ข้อกล่าวหาของผู้ต้องหาเนี่ยรับฟังได้น่าเชื่อถือ และก็เป็นการกล่าวหาของฝ่ายกล่าวหาน่าจะเป็นเรื่องเท็จไม่ใช่เรื่องจริง เขาก็มีสิทธิ์สรุปสำนวนสั่งไม่ฟ้องนะฮะสรุปสำนวนสั่งไม่ฟ้องคดีของเราได้เมื่อเราก็รอดพ้นในชั้น สอบสวนของตำรวจนะฮะถ้าเขายังเชื่อว่าฝ่ายกล่าวหามีน้ำหนักเพียงพอ เขาก็จะส่งเรื่องไปยังอัยการสั่งฟ้องเรา เราเห็นว่าการสอบสวนของเรา นะและก็การกล่าวหาของตำรวจนั้นยังมีพิรุธข้อสงสัย และก็เราเห็นว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมในการสอบสวน เราก็ร้องอัยการขอให้สอบสวนเพิ่มเติมหรือร้องขอความเป็นธรรมเห็นไหมฮะ ว่าคำให้การของเราชัดเจนชัดแจ้งมีถิ่นฐานที่อยู่ชัดเจนมีพยานบุคคลยืนยันว่าเราไม่ทำความผิด การที่ตำรวจสั่งฟ้องเรานั้นเป็นกรณีกลั่นแกล้งเราหรือไม่รับความเป็นธรรม ขออัยการพิจารณาสำนวนและสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็ให้ความเป็นธรรมเราด้วย แน่นอนครับอัยการเขาก็จะพิจารณาว่าคำกล่าวอ้างของเรานั้นเพียงพอแก่การรับฟังที่สอบสวนเพิ่มเติมไหม ถ้าให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายอัยการก็ให้สอบเพิ่มเติมสั่ง พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นเจ้าของสำนวนสอบตามประเด็นที่จำเลยเออคือที่ตามที่ผู้ต้องหาร้องขอเห็นไหมฮะเขาก็จะสอบสวน นะแล้วก็ เรื่องถ้าหากมีการร้องเรียนขอความเป็นธรรมนะเรื่องนี้ก็ส่งไปที่อัยการเขตอัยการเขตก็จะมีตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วดูรายละเอียดอย่างเป็นธรรม คือก็เป็นกรณีที่อัยการจังหวัดไม่มีสิทธิอำนาจสั่ง นะฮะเห็นไหมฮะ แต่ถ้าหากเราไม่ให้การนะครับ ข้าพเจ้าขอให้การปฏิเสธ ขอให้การ และขอให้การในชั้นศาลอ้าวก็หมายความว่าตำรวจก็โอเคครับผมก็ทำให้ เขากล่าวหาคุณว่าคุณเนี่ยพรากเด็กทอดทิ้งเด็ก อำพรางศพคุณไม่ให้การในชั้นสอบสวนใช่ไหมใช่ ขอให้การชั้นศาลอย่างเดียว ก็ตำรวจก็ต้องฟ้องอย่างเดียว เพราะว่า ไม่มีหลักฐานที่จะไปชั่งน้ำหนักนะครับ เราถึงอัยการอัยการก็ต้องฟ้องอย่างเดียวนะฮะเมื่อฟ้องไปต่อศาล ต่อศาลศาลก็ไม่มี หลักฐานที่จะดูว่าฝ่าย จำเลยเนี่ยตกเป็นจำเลยแล้วเนี่ยมีหลักฐานมาหักล้างมีแต่คำให้การลอยๆว่าขอให้การปฏิเสธและอ้างพยานบุคคลพยานเอกสารซึ่งศาลก็ไม่เห็น เพราะว่ายังไม่มีการสืบพยาน ศาลก็จะดูได้เฉพาะฝ่ายของกล่าวหาก็คือฝ่ายของโจทก์ที่อัยการทำไป นะก็เปิดดูดูสำนวนเพราะทุกวันนี้การต่อสู้คดีอาญาเนี่ยนะครับ ถ้าฝ่ายจำเลยไม่ได้ทำความผิดนะครับก็ต้องมีหลักฐานมาแสดง และให้ตรวจพยานหลักฐานในวันนัดพร้อม ตรวจพยานหลักฐาน คือฝ่ายโจทก์มีอะไรเอามาโชว์เลย นะเอกสารหมายเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าถึงเลขร้อยนะครับ ในกรณีมามัดตัวผู้ทำความผิดว่าผมมีหลักฐานมั่นเหมาะเพียงพอในการรับฟังครับท่าน ศาลที่เคารพ ฝ่ายจำเลยมีอะไร เอามาครับ ที่เป็นวัตถุพยานและก็อ้างพยานบุคคล นะว่าพยานบุคคลรู้เห็นที่ว่าคุณไม่ได้ทำความผิดมีอะไรคุณเอามาแสดง นะฮะแต่ถ้าคุณไม่มาแสดงเนี่ยวันตรวจพยานหลักฐานนั้นคุณจะบอกว่ายังหาไม่เจอไม่ได้มันก็ต้องเป็นกรณีคุณยื่นบัญชีพยานไปมันอยู่ในการครอบครองของบุคคลอื่นก็ต้องร้องขอให้ศาลเนี่ยออกหมายเรียกมา ถ้าคุณมีอะไรคุณก็มาเปิดเผย นะฮะเห็นไหมฮะแต่ถ้าหากว่า เราเนี่ยให้การในชั้นสอบสวนเนี่ยหลักฐานฝ่ายเราเนี่ยคนสอบก็คือฝ่ายกล่าวหา นะซึ่งเป็นเจ้าที่ของรัฐ ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเราสอบทุกประเด็นไว้หมดเลยแล้วก็อ้างพยานบุคคลมาเบิกความยืนยันในคำให้การที่ให้การไว้ชั้นสอบสวนมันก็ง่าย แต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากให้มาให้การชั้นสอบสวนเกรงว่าถูกข่มขู่ ถูกคุกคามอยากให้การชั้นศาลเลยก็ได้ แต่ถ้าคุณมั่นเหมาะได้ว่าพยานพวกนั้นจะไม่กลับคำหรือยอมช่วยคุณ หรือถ้าหากระหว่างที่จะขึ้นศาลเนี่ย พยานปากเอกนะไม่เคยให้การไว้ต่อตำรวจนะครับ มั่นเหมาะเพียงพอรับฟังแน่นอนว่าเป็นพยานประจักษ์พยานยืนยันว่าฉันไม่ทำความผิด เผอิญว่าโชคไม่เข้าข้างพยานน่ะพยานขับรถไปกับแฟนหอมแก้มไปหอมแก้มกันมานะครับโดนพลิกคว่ำรถพลิกคว่ำตายพยานตายก่อนมาขึ้นศาล เราก็ได้แค่ชื่อพยานบุคคล จะมาขึ้นศาลแต่ศาลรับฟังไม่ได้เพราะมันตายก่อน แล้วก็ไม่ได้มาสืบต่อศาล ผมว่า คิดเองครับบางคนบอกว่าเฮ้ยไปให้การชั้นศาลอย่างเดียวเลย คือหลักๆทุกวันนี้ศาลคิดไม่มีคนอื่นถ้าเราไม่ผิดเราต้องบอกครับพี่น้องประชาชนครับเราบอกเลยว่าผมไม่ผิดผมมีพยานบุคคลหนึ่งสองสามสี่ห้า และพยานบางเรื่องบางอย่างนะครับพี่น้องประชาชนเราต้องให้ใครเอามาครับพนักงานสอบสวนนะครับ พนักงานสอบสวนนี่มีอำนาจในการใช้อำนาจตามปวิทยาเนี่ยเรียกพยานที่ถูกระบุอ้างเป็นพยานเนี่ยมาสอบสวนได้ สอบปากคำไม่ได้ถ้าเรียกครั้งที่หนึ่งนะฮะพยานไม่มาครั้งที่สองไม่มาอีกออกหมายจับได้นะครับ ขัดหมาย ของเจ้าพนักงานตำรวจขัดหมาย นะฮะตามปวิทยา ห้าแปดก็คือมีสิทธิ์ที่จะ ขอศาลออกหมายจับได้มีความผิดได้ นะฮะและมันสอบของพนักงานสอบสวนเนี่ยมันก็คืออำนาจเขาเนี่ยมีสิทธิ์เรียก เอ่อเรียกโน่นเรียกนี้ถ้าเราอ้างนะครับ เบสสัญญาณโทรศัพท์นะว่าผมใช้โทรศัพท์หมายเลขนี้ นะศูนย์หกหนึ่งห้าเก้าหกสี่ห้าสี่ห้า ผมถือโทรศัพท์ตลอดเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะ เดินทางขึ้นไปภูเขาหินเหล็กไฟตามที่ข้อกล่าวหาเราก็ขอให้ตำรวจเนี่ยเรียกนะครับบริษัทผู้ให้สัญญาณบริการเครือข่ายโทรศัพท์มาสอบปากคำ และเปิดเผยนะครับวันเวลาดังกล่าวนั้นมีสัญญาณโทรศัพท์หมายเลขนี้ เดินทางไปไหนบ้างมีการใช้ที่ไหนบ้างโทรหาใครบ้างเข้าออกคือเป็นข้ออ้างของเราเราอ้างได้หมดนะเราใช้อำนาจของเขา แต่ถ้ามาใช้ทางศาลเนี่ยไม่ได้เหมือนกันแต่มันจะช้าสิครับ แต่ก็ไม่เป็นการใช้ห้ามห้ามสิทธิ์ว่าจะขอให้การชั้นศาลคือมันไม่มีหลักฐานมาหักล้างไงครับ ของตำรวจไงถ้าหากเรามีเราก็ให้การเลยแต่ส่วนมากทนายก็ใช้เทคนิคคือขอให้การชั้นศาลแต่ศาลรุ่นใหม่ชอบตั้งธงนะครับ ในกรณีถ้าคุณถูกกล่าวหาว่าทำความผิดอ่าว่าในคุณเนี่ยถูกกล่าวหาว่า อ่าไปนอนกับเมียชาวบ้าน นะครับเนี่ยเขาเห็นคุณเนี่ย ลับหลังหน้าตาหล่อๆใส่แว่นตาดำเนี่ย น่าจะใช่ ทนายบุญเนี่ยแหละไปนอนกับเมียชาวบ้าน อ้าวผมบอกผมไม่ได้ไปนะครับไปช่วงไหนไปช่วงวันที่ สิบมิถุนา ช่วง บ่ายสองโมง อ้าวท่านครับผมไม่ได้ไปไม่ได้ไปคุณมีหลักฐานไหมมีคุณมีหลักฐานไหนผมก็ว่าความอยู่ในศาลเห็นไหมฮะ ผมก็เอารายงานขบวนพิจารณาว่าสืบพยานตั้งแต่บ่ายสองโมงยันบ่ายห้าโมงเย็นผมจะไปนอนกับเมียชาวบ้านได้ยังไงผมก็เอารายงานขบวนพิจารณาแล้วก็อ้างทนายอ้างเจ้าที่ศูนย์หน้าบัลลังก์มาเป็นพยานได้ คือศาลเนี่ยเราไม่อ้างก็ได้เราอ้างรายงานขบวนพิจารณาศาลซึ่งเป็นเอกสารราชการ มาอ้างต่อตำรวจตำรวจจะเชื่อได้ไงผมแยกร่างได้ นะเขาบอกว่าผมไปนอนกับเมียชาวบ้าน ช่วงบ่ายสองโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็น นะสองชั่วโมงเนี้ยนะครับผมว่าความอยู่ในศาลจังหวัดศรีสะเกษผมจะเหาะไปได้ยังไงมีคนยืนยันนะผมกำลังซักค้านพยานอยู่นะรายงานขบวนพิจารณาเอ่ยหลักฐานต่างๆในการซักค้านเอ่ยมันก็ปรากฏเราก็ให้การให้การตำรวจจะเชื่อคนกล่าวหาไหมเขาไม่เชื่อเอ้ยคุณเห็นแค่ หน้าตาหล่อๆใส่แว่นตาดำนะใส่สูทน่าจะเป็นทนายบุญถาวร นะคุณเห็นแค่นั้นน่ะ นะแล้วก็มาคนมาบอกว่าบุญถาวรไปนอนกับเมียชาวบ้าน แต่ศาลไม่เชื่อหรอกครับตำรวจไม่เชื่อเบื้องต้นอ่ะเพราะอะไรครับเนี่ยทนายบุญถาวรเขาอ้างฐานที่อยู่ เขามีหลักฐานมันเหมาะเพียงพอในการรับฟังคือเขามีรายงานขบวนพิจารณาเขามีเจ้าหน้าที่ศูนย์หน้าปรังนะทำหน้าที่ สืบพยานมีทนายฝ่ายตรงข้ามมายืนยัน นะชัดเจนเห็นไหมฮะเราก็ได้ประโยชน์ทันทีเลยว่าแทนที่เราจะขอให้การปฏิเสธในชั้นศาล นะฮะขอให้การปฏิเสธขอขอให้การในชั้นศาลแทนที่จะถูกฟ้องเป็นจำเลยก็ไม่ถูกฟ้องเราก็ยิ้มสบายรอดลอยตัวว่ากูไม่ผิด มึงนะผิดมึงแจ้งเท็จเห็นไหมฮะหลักการดูง่ายๆแค่นี้ผมพูดมันจะได้เข้าใจง่ายถ้าเราไม่ทำความผิดเราก็ให้การไปเลยแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยคุณให้การใน ต้องขอให้การชั้นศาลเนี่ย ก็คุณไม่ให้การตำรวจก็ฟ้องคุณอย่างเดียวตำรวจฟ้องยังไม่พอนะครับคุณจะโดนนะครับ โดนอัยการฟ้องอีกตกเป็นจำเลยทันทีเลยแทนที่จะให้การหลุดในชั้นสอบสวนนะฮะเป็นผู้ต้องหากลับตกเป็นจำเลย อาจจะอยากดังก็ได้หรืออาจจะ อยากต่อสู้ในชั้นศาลก็ว่าไปอันนั้นเป็นความคิดของแต่ละคนนะครับถ้าผมให้คำแนะนำเราไม่ผิดทำอะไรก็ตามเราบอกเลยว่าเราไม่ผิด ในชั้นสอบสวนในชั้นไหนก็ตามบอกเลยว่าผมไม่ผิดผมมีพยานบุคคลหนึ่งสองสามเอามาหักล้าง นี่คือข้อดีในกรณีว่าเราไม่ผิดเราต้องให้การ ถ้าเราไม่ให้การมันก็เบ่งบอกว่าเรานั้นหลายคนบอกว่าหัวหมอก็เป็นไปได้นะครับอ้าว เขาบอกกล่าวหาว่าบุญถาวรไปนอนกับเมียชาวบ้าน ทำไมคุณไม่ให้การอ่ะขอให้การปฏิเสธและขอให้การชั้นศาลคุณไม่ผิดทำไมไม่พูด อ้าวก็พูดแล้วไงว่าผมขอให้การปฏิเสธ ปฏิเสธลอยๆไม่ได้มันต้องมีหลักฐานอ้างอิงที่ว่าคุณไม่ได้ทำเห็นไหมถ้าเราว่าเอ้ยผมไม่ได้นอนเมียชาวบ้านเราหักล้างทันที หักล้างทันทีนี่มันเป็นประโยชน์เลยนะครับ เราก็รอดเลย หลักๆคือกฎหมายให้สิทธิ์ครับพี่น้องประชาชนคุณจะให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้ แต่ถ้าคุณให้การนั่นก็ถือว่าเรานี้แสดงความบริสุทธิ์ทันทีทันใด และโต้ตอบทันทีทันใดเมื่อเราถูกกระทบสิทธิ์ แต่ถ้าเรากลับไปคิดนอนอยู่บ้านกูได้ทำไหมเนาะกูได้ฆ่าไหมเนาะกูได้พากไหมเนาะกูได้ไปข่มขืนในชาวบ้านไหมเนาะมันเสียเวลา นะครับคือทุกวันนี้เราต้องใช้สิทธิ์ทันทีถ้าเราไม่ทำความผิดเราต้องบอก เพราะว่าจะให้เราเนี่ยได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ทันทีสอบพยานของเราเองพยานบุคคลเอกสารต่างๆนะมันก็มีหลักฐานให้ ผู้ที่มีอำนาจในการชั่งน้ำหนักว่าฝ่ายกล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาน้ำหนักใครมากดีกว่ากันเห็นไหมฮะหลักการง่ายๆอันนี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่แล้ว ก็เป็นเบสิกการทำคดีของแต่ละคนนะฮะบางคนก็ชอบให้จำเลยไปให้การในศาลผมไม่ผมให้การเลย นะลูกความผมเนี่ยมาหาผมเนี่ยผมผมให้การเลยนะ เพราะว่าเราหักล้างเลยครับหักล้างทันที เราไม่ทำความผิดเรานำพยานบุคคลพยานเอกสารพยานต่างๆนะฮะเราไม่ทำความผิดเราอยู่โน่นในศาลเราก็เอากล้องวงจรปิดศาลมาก็ได้เราอยู่บ้านเรามีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้อยู่เราก็เอามาแม้กระทั่งว่าเราถูกกล่าวหาว่าเราไปนอนเมียชาวบ้านผมกำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ยนะผมก็เอาหลักฐานการไลฟ์สดผมไปหักล้างตำรวจตำรวจก็เชื่อเรา นะฮะไม่ได้เชื่อฝ่ายกล่าวหาอย่างเดียววันนี้ถ้าหากบริสุทธิ์นะพี่น้องประชาชนครับผมบอกเลยว่าเราต้องให้การปฏิเสธและก็มีรายละเอียดหักล้างฝ่ายกล่าวหา นี่คือหลักนะครับพี่น้องประชาชนอย่าไปขอให้การปฏิเสธและขอให้การชั้นศาลคุณถูกฟ้องแน่นอน ตกเป็นผู้ต้องหาในกรณีถูกกล่าวหาไม่ว่าข้อหาอะไรก็ตามถ้าเราไม่ผิดเราต้องบอกคนที่กล่าวหาเราว่าผมไม่ผิดนะครับ คุณนั่นแหละมากล่าวหาผมโดยลอยๆมั่วๆเนี่ยผมมีหลักฐานเพียงพอแล้วฟังเราก็เอาหลักฐานมาหักล้างเมื่อเขาเชื่อว่าเราไม่ได้ทำผิดจริงตำรวจก็ จะไม่ดำเนินคดีเราต่อยุติหรือว่าสั่งไม่ฟ้องไปนี่คือหลักการการต่อสู้คดีนะครับ การที่เรากระทำอะไรก็ตามถ้าหากเรามีหลักมีเกณฑ์แล้วก็ยึดหลักนะความบริสุทธิ์นะยึดหลักในความ ชัดเจนในการต่อสู้คดีเราก็จะรอดพ้น พี่น้องครับวันนี้ออกมาพูดมาคุยให้ความรู้ในประเด็น กรณีเป็นผู้ต้องหา ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเราจะให้การในชั้นสอบสวนดีหรือขอไปให้การในชั้นศาล และก็ไม่ให้การใดๆอันไหนดีกว่ากันผมฟันธงได้เลยว่าถ้าเราให้การในชั้นสอบสวนเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองนั้นก็จะทำให้เรานั้นมีหลักฐานเพียงพอในการรับฟังในการชั่งน้ำหนักของพนักงานสอบสวนและอัยการ ถ้าพนักงานสอบสวนเห็นว่าเราไม่ผิดก็สั่งไม่ฟ้องได้ถ้าอัยการเห็นว่าเราไม่ผิดก็ยืนยันตามที่เราสั่งไม่ฟ้องจากตำรวจได้เช่นเดียวกัน นะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามโชติออกมาพูดมาคุยในประเด็น การให้การในชั้นสอบสวนถือว่าเป็นการโต้แย้งสิทธิ์และเป็นการรักษาสิทธิ์ในการที่เราจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นถ้าหากเราถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในทางอาญาเราต้องให้การในชั้นสอบสวนและเอาพยานบุคคล มายืนยันและเอาพยานเอกสารหลักฐานต่างๆทั้งวิทยาศาสตร์นิติศาสตร์นะนิติวิทยาศาสตร์เอามาหักล้างทันทีเพราะว่าจะทำให้เรานั้นพ้นข้อกล่าวหาทันที นะครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิดอย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกกัญชา มาจากภูผา มาจากสวรรค์ พืชสมุนไพร ใช้ผ่อนคลายได้ทุกวัน คนโบราณเขาใช้กัน สำคัญที่ต้าน มะเร็ง คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีมีอย่างดีข้างใน เนเธอร์แลนด์สูบได้มาเริกันทำยาขายเมืองไทยเป็นยาเสพติด สุดยอดสมุนไพร ให้อย่างที่มีราคา ก้านใบเราเอามา ใส่ต้มปลาใส่ต้มไก่ อยากจะปลูกสองสามต้น ไว้หลังบ้านจะได้ไหม แก้กฎหมายเถอะครับนาย ปลูกใช้ในครัวเรือน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีเพื่อเศรษฐกิจ แคนาดาเขาปลูกได้คนไทยปลูกแล้วผิดยาเสพติดต้องเผาทิ้งอเมริกาปลูกทำยาครับนายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีอยู่ที่ดอก ปลูกขายแล้วส่งนอกให้เสรีเถิดครับโปรดอย่าจับกันชา ราคาดีพี่น้องอยากปลูกขายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา ยาของเทวดา มอบให้คนบนโลกนี้